สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ซีรีส์ของไสยศาสตร์101นะครับนะจะพูดถึงเรื่องจุดจบของขี้ข้า ในระบบของ เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะครับ ซาตานภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะครับเป็นยังไง นะครับคือตอนก่อนเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องเรียกว่าลำดับ command line ภาษาอังกฤษ command line ลำดับชั้นของผู้ล่าทั้งหลายนะตั้งแต่ สูงสุดยันต่ำสุดนะครับของวงจรผู้ล่าในสายมืดทั้งหลายนะครับ ทีนี้คือจะมาพูดถึงจุดจบของเหล่าขี้ข้าทั้งหลาย ที่จงรักภักดี <laughs> กับนาย นะครับ เป็นยังไง โอเค นะครับ จริงๆแล้วคือในสายเนี้ยมันจะมีทั้งพวก อะไรอ่ะ มีทั้งพวกที่ไม่เต็มใจคือโดนสะกดใช้งานนะครับ พวกนี้แค่จะโดนวิบาก หางแถวนะครับแต่ว่า พวกที่อินตามกับภาคมาร อินตามกับ หัวหน้าที่มันมาสะกดหรืออะไรแล้วแต่นะครับ ยอมตัวยอมใจไปกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็จะลงนรกด้วยนะครับนะแต่ว่าก่อนจะลงนรกก็อาจจะต้อง เรียกว่าคือพอเหมือนพอจะหมดประโยชน์อ่ะคุณจะถูกถีบลงไปอยู่ชั้นต่ำสุดเลย คือถูกสะกดไว้เป็น เรียกว่าดูดพลังชีวิตนะครับคือภาคมารเนี่ย เขาจะดูดวิญญาณเข้าไปในร่างนะ เสร็จแล้วเขาก็เอาพวกนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เลยนะแล้วก็ ดูดพลังนะครับพวกนี้มันจะตัวใหญ่เรื่อยๆนะครับตัวใหญ่นะครับ นะ คือไอ้ตรงนั้นคือต่ำสุดละของภาคมืดภาคมารเราสายมืดทั้งหลายนะครับ คือถูกขังไว้เอาไว้ดูดพลังชีวิตอย่างเดียวนะครับ เหมือนคุณ เรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเป็นแบตเตอรี่ให้เขาอะว่างั้นนะ นั่นคือมันจะอยู่ในสภาพที่แบบหมดแรงมีแต่เวทนาเต็มหมดเลยนะครับนะ คือผมเคย โพล่งเข้าไปในกายของมารตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่ปลดล็อกวิญญาณที่อยู่ภายในผมมันหมดแรงนะครับหมดแรงเลยแล้วก็หายไปนานมากหายไปนานมาก เนี่ย นะแต่ว่าพวกนี้มันเวลาทำอะไรมันพอมันหายไปปุ๊บมันก็จะไปหาใหม่หาแบตเตอรี่มาใส่ใหม่ นะครับแต่ว่าตอนที่โดนอานุภาพเจิดจ้าอยู่ภายในขนาดนั้นเนี่ย กำลังมันจะถอยครับถอยแต่ว่าตอนนี้ตัวนั้นโดนสะกดนะฮะเรียบร้อยโดนสะกดขังไปเลยยาวขังยาวไปแล้ว เรียบร้อยนะครับเนี่ย คือจุดจบมันจะเป็นอย่างนี้ไม่มีใครจบดีเลยสักคนหนึ่งนะครับเหมือนคนนี้ไปยุ่งกับไสยศาสตร์กันไม่มีใครจบดีเลยถึงแม้ว่าจะเป็นผู้กระทำก็ตาม ชิบหายหมดเพราะอะไรบ้างเพราะว่าวิญญาณทั้งหลายที่ถูกใช้งานเนี่ยบางทีเขาก็ย้อนกลับ คือมันพูดง่ายคือตั้งแต่ คนใช้คนบังคับ คนสะกดคนถูกกระทำอะไรมันมืดกันหมดไง นึกภาพไหม มันพอมันมืดกันหมดปุ๊บตอนนี้คือเปรตกินเปรตอะ ถึงเวลามึงใช้กูแบบ กดขี่มากเดี๋ยวถึงเวลา มันคลายปุ๊บกลัวเอาคืนอย่างเงี้ยนะ ง่ายๆนะครับนั่นคืออย่างผมเนี่ยคือถ้าพวกหมอผีทั้งหลายที่แบบ ทำคุณไสยนี่ง่ายมากเลยครับง่ายมากเลยผมอานุภาพยิงตรงเลย พอมันคลายออกจาก ตบะของมันเนี่ยตบะ คือตบะเป็นพื้นฐานของคาถาอาคมทั้งหลายนะครับ พอตบะมันคลายก็คือมนต์คาถามันเสื่อมนะครับ นะพอมันเสื่อมปุ๊บไสยเวทมันเสื่อมปุ๊บเนี่ย พวกที่ถูกสะกดไว้ก็ไม่พอใจแล้วครับก็เล่นเลยครับนั่นแหละผมทำอยู่แค่นี้นะครับ คลายให้ <laughs> ที่เหลือก็รับวิบากเองคือมันต้องรับไงหรือผ่านไม่ทำเขาไว้นะฮะ ไม่ทำเขาไว้นะครับเมื่อคือจุดจบไม่เคยมีใครจบดีเลยสักคนหนึ่งนะครับหรือแม้กระทั่งภาคมืดภาคมารเองเหมือนกันนะครับมาหาเรื่องศาสนามาหาเรื่องผู้โปรดสัตว์มาหาเรื่ององค์ครุมหาครุทั้งหลายเนี่ยนะ จบในนรกยาวนานมากหรือไม่ก็โดนสะกดไปแบบหลายพุทธันดรมากเลยก็จะคลายออก นะ เป็นอย่างนั้น นะครับนะคือจบไม่ดี มันภาคมารบางทีหมดบารมีในส่วนของอยู่บนสวรรค์ชั้น6อ่ะ พอหมดบารมีแล้วปุ๊บก็เกิดมาเป็นแยักษ์นะครับเกิดมาเป็นแยักษ์อ่ะ ตัวแยักษ์ที่อยู่บนทิเบตอ่ะที่รับสูงทิเบตอ่ะนะ นั่นแหละแล้วก็เกิดมาเป็นโอ้โหอะไรอีกมากมายเลยทำกรรมหาอะไรไว้ก็ รับกันไปอ่ะยืดยาวยาวนานมากนะครับนั่นแหละนะครับจบไม่ดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะส่วนใครที่จะคิดว่าจะ ไปใช้บริการของไอ้พวกนี้ก็ระวังตัวแล้วกัน นะจบไม่ดีนั่นเลย บางดวงจิตนี่คือขึ้นมาขอขมากรรมเสร็จแล้วก็ยังลงไปใช้กรรมในนรกต่อหลายรอบมาก ยังไม่คลายเลยอ่ะคิดดูแล้วกันนานขนาดไหนเนาะ มันวิบากกรรมยิ่งถ้าทำกับศีลธรรมกับศาสนาทำกับความสว่างไสวเนี่ย นึกภาพไม่ออกนะครับ นะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยมันใช้วิบากไปถ้าดื้อมากนะใช้วิบากไป โอเคนะครับจบแล้วนะครับเดี๋ยวว่าเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ